สละโสดวิวาห์พ่อขายแชร์ เผยโฉมหน้าสามี ซาร่า คาซิงกินี เศรษฐีหนุ่มสิงคโปร์ โปรไฟล์ระดับพันล้าน เป็นคุณแม่ลูกสองที่สวย strong สำหรับนางแบบสาวซาร่า คาซิงกินี ที่โสดมาพักใหญ่ และไม่ได้เปิดตัวว่ากำลังศึกษาดูใจกับใครเป็นพิเศษ มีเพียงภาพความอบอุ่นกับลูกๆทั้งสอง น้องแม็กซ์เวลล์และน้องเอมิลี่ แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้าตัวจะไม่โสดแล้ว หัวใจเป็นสีชมพูอีกครั้ง เพราะใน Facebook ส่วนตัวของซาร่าได้ขึ้นสถานะแต่งงานแล้วกับหนุ่มหล่อชาวสิงคโปร์พร้อมแท็กไปที่ Facebook ส่วนตัวของฝ่ายชายที่ใช้ชื่อว่าดารี่คลาย และหลังจากที่ซาร่าได้เผยสถานะของตัวเองว่าไม่โสดอีกต่อไป ก็มีเพื่อนๆและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับคุณแม่ลูกสองอย่างมากมาย พร้อมทั้ง Instagram Story ของซาร่าที่ถ่ายให้ชมสถานที่ที่มองออกไป เห็นวิวทะเลสวยงาม พร้อมกับพูดว่ามาดูสถานที่นะคะ ก่อนจะตามมาด้วยภาพบรรยากาศคล้ายจัดเตรียมงานแต่งงานใน Instagram Story โพสต์ถัดไป จากนั้นซาร่ายังได้แชร์คำถามจากแฟนๆ ที่ถามถึงเรื่องการแต่งงาน และขอร่วมแสดงความยินดีด้วย โดยเจ้าตัวได้ตอบกลับด้วยรูปหน้ายิ้มแก้มแดง พร้อมข้อความว่า thank you เพียงสั้นๆ เท่านั้น งานนี้ไม่รู้สถานที่ดังกล่าวที่ซาร่าพาไปชม จะใช่สถานที่ที่เจ้าตัวเตรียมไว้จัดงานของตัวเองหรือเปล่า ล่าสุดสาวซาร่าได้มาเปิดใจในรายการดัง พร้อมเปิดเผยเรื่องราวความรักกับหนุ่มคนนี้ แต่ที่สุดก็เห็นจะเป็นเรื่องที่ซาร่าพูดกลางรายการว่าได้แต่งงานกับหนุ่มคนนี้แล้วจริงๆ ไม่ใช่เพียงแค่ขึ้นสถานะใน Facebook เท่านั้น โดยได้ไปเจอครอบครัวของฝ่ายชายแล้ว และกำลังจะมีพิธีฉลองมงคลสมรสเร็วๆนี้ นอกจากนี้ทางเพจ Facebook รายการยังได้เผยโฉมหน้าสามีของซาร่าให้ได้ชมกันแบบชัดๆด้วย บอกเลยว่าสวยหล่อสมกันมากเลยทีเดียว